ที่คุณปู่เย็บไป3 เข็มนะคะ
Il m'a recousu, hein.
วันนี้ยายไหมจะตัดผมให้ปู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ มีผักเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะทำเมนูผักยัดไส้นะคะ วันนี้มีแขกผู้มีเกียรติจะมาทานข้าวกับพวกเราด้วยค่ะพี่น้องคะปู่ย่าและก็คุณแม่ของจารอมค่ะ ผักยัดไส้ของเราวันนี้จะใส่เป็นเนื้อบดค่ะพี่น้องคะขอโทษขออภัยสำหรับท่านไหนที่ไม่ทานเนื้อนะคะ นี่แพ็คนี้1กิโลค่ะมัน370 บาทนะคะ10 ยูโร พริกซื้อมาในราคาโลละประมาณ110 บาทหรือว่า3ยูโรต่อกิโลนะคะ ราคาพริกหวานไม่เคยตกเลยนะคะ พี่น้องคะโลละประมาณ4ยูโรค่ะ หรือประมาณ150 บาทต่อกิโลนะคะ ก็ลูกนึงก็หนักเอาการอยู่นะคะ นี่ประมาณโลนึงค่ะมะเขือเทศซื้อมาในราคาโลละประมาณ75 บาทค่ะ2ยูโรนะคะ ใส่เนื้อลงไปในชามผสมนี่ ciboulette นะคะ พี่น้องคะก็คือต้นหอมอบแห้งค่ะ ซื้อมาแบบอบแห้งแบบนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะคะ เกลือ พริกไทย ซอสน้ำมันหอยค่ะ ยำขยำ ค่ะมาทำการเอาตรง เขาเรียกว่าอะไรนะขวนพริก ภาษากลางเรียกว่าอ๋อก้านพริกค่ะพี่น้องคะภาษาขอนแก่นเรียกว่าขวนพริกนะคะ เอาก้านพริกออกค่ะ พี่น้องคะพูดก็พูดเถอะค่ะ จำชื่อไม่ได้จริงๆไม่ใช่อะไรยังไงนะคะคือไม่ค่อยได้พูดนะคะพี่น้องคะอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้คุยกับใคร ก็เลยนึกชื่อไม่ออกค่ะนี่ ค่ะ ออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ ต่อไปมาถึงขั้นตอนการหั่นพริกหวานกันค่ะ แบบนี้นะคะ มาทำการยัดไส้พริกกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนื้อน่ะเราไม่ต้องปั้นแน่นนะคะพี่น้องคะเวลาเราเทซอสเข้าไปน้ำซอสก็จะได้ซึมซับเข้าไปข้างในเนื้อสัตว์ได้นะคะ ซอสมะเขือเทศ วันนี้มีเมนูเรียกน้ำย่อยด้วยนะคะพี่น้องคะเป็นเมนูกุ้งห่มผ้าค่ะ กุ้งซื้อมาในราคากิโลกรัมละประมาณ 370 บาทค่ะ หรือ 10 ยูโรนะคะ กุ้งที่ซื้อมานี้ไซส์จะอยู่ที่ 30-40 ตัวต่อกิโลกรัมค่ะ ถือว่าเป็นไซส์ที่กำลังพอทานเลยนะคะ ก็นำกุ้งนะคะมาเอาหัวออกแกะเปลือกออกให้หมดค่ะ เมนูเรียกน้ำย่อยนี้ยายไหมจะไม่ทำจานใหญ่นะคะ จะใช้กุ้งประมาณสัก 18-20 ตัวค่ะ ถ้าเกิดจานใหญ่เกินไปเดี๋ยวทุกคนจะอิ่มก่อนอาหารหลักนะคะ โดยเฉพาะคุณปู่ค่ะ ที่ทานอะไรแล้วหยุดไม่ค่อยได้เลยนะคะ พอแกะเปลือกแล้วก็หัวกุ้งออกนะคะ ก็มาทำการผ่าหลังเพื่อเอาเส้นดำออกค่ะ จากนั้นก็นำกุ้งไปล้างทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยก็นำหมูสับที่หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ มายัดไส้ค่ะ พี่น้องคะยายไหมขออนุญาตมาตอบคำถามหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามา ให้ระวังเรื่องอาหารที่จะทำให้คนสูงวัยทานนะคะ ก่อนอื่นยายไหมก็ขอกราบขอบพระคุณที่แนะนำและเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของคุณปู่คุณย่าค่ะ ยายไหมกำลังจะบอกว่าคุณปู่คุณย่าเป็นคนที่ติดหวาน ติดมันแล้วก็ติดเค็ม สังเกตได้ที่ปู่กับย่าจะถามหาเกลือตลอด ส่วนอาหารก็ต้องมีรสชาติที่มันๆหน่อยนะคะ ปู่ย่าจะชอบมากค่ะ คือปกติเนี่ยยายไหมจะไม่ค่อยชอบใส่น้ำมันเยอะนะคะ เวลาทำอาหารทานเองค่ะ แต่ถ้าคุณปู่คุณย่ามาทานด้วย ก็ต้องใส่น้ำมันเยอะกว่าที่ตัวเองทำทานเองค่ะ หรือใส่เนยเยอะกว่าปกตินะคะ ถ้าถามว่าใส่น้ำมันโอลีฟแทนได้ไหมปู่กับย่าก็ไม่ชอบค่ะ เพราะน้ำมันโอลีฟเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัว แต่บางครั้งยายไหมก็แอบมาใส่ในสลัดอยู่นะคะ แต่ว่าต้องใส่ปนกับน้ำมันดอกโคซ่าด้วย เพื่อไม่ให้มีกลิ่นแรงของน้ำมันโอลีฟค่ะ ส่วนความหวานนั้นไม่ต้องพูดถึง สังเกตได้ในตู้เย็นของคุณปู่คุณย่านะคะ 80% มีแต่ของหวานนะคะ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดยายไหมทำขนมหวานหรือทำสลัดผลไม้ยายไหมจะใส่น้ำตาลลงไปด้วยค่ะ ถ้าทำทานเองคนเดียวก็จะไม่ใส่น้ำตาลค่ะพี่น้องคะหรือบางท่านอาจจะคิดว่าใส่น้ำผึ้งแทนได้ไหม ปู่กับย่าก็ไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบใส่น้ำผึ้งนะคะ คือชอบใส่น้ำตาลค่ะ คือยายไหมก็เป็นคนขี้สังเกตนะคะ พี่น้องคะถ้าอาหารปรุงรสออกมารสจืดๆหน่อยไม่ถึงมันหรือว่าไม่ถึงหวาน ปู่กับย่าก็เริ่มมองหน้ากันแล้วค่ะ ซึ่งหมายความว่าอาหารไม่ค่อยถูกปากค่ะ เรื่องรสชาติอาหารของปู่กับย่านี่สำคัญมากนะคะ ต้องให้ถึงรสอย่างที่ตัวเองเคยทานค่ะยายไหมจะเล่านี่ให้ฟังค่ะ เมื่อตอนที่ยายไหมมาอยู่ฝรั่งเศสใหม่ๆนะคะแม่ย่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะเป็นคนสอนให้ยายไหมทำอาหารฝรั่งนะคะ อย่างเช่นถั่วอบค่ะ ถั่วมีประมาณ 400 กรัมนะคะ ก็คือถั่วเม็ดเขียวๆนะคะ ที่ต้มสุกแล้วอยู่ในกระป๋องนะคะ ก็มาอุ่นใหม่นะคะ แล้วก็เพิ่มเนยเข้าไป บางบ้านที่เขารักสุขภาพนะคะ ก็ทานได้โดยไม่ใส่เนยค่ะยายไหมก็ว่าอร่อยอยู่นะคะ ตอนนั้นจำได้ว่าคุณย่าใส่เนยไปครึ่งก้อนค่ะ ประมาณ 130 กรัมเลยนะคะ ตอนแรกยายไหมก็ตกใจค่ะ ไม่ค่อยกล้าทานนะคะ เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยชอบทานอาหารที่มันๆทอดๆอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ให้เป็นการเสียน้ำใจของแม่ย่าค่ะยายไหมก็ทานไปเยอะเหมือนกันอยู่ค่ะวันนั้นนะ ท่านใดที่ติดตามคลิปยายไหมมาตลอดนะคะ ก็จะทราบว่าคุณปู่ชอบบอกว่าชอบมาทานอาหารที่บ้านยายไหม ยายไหมทำอาหารอร่อยถูกปากอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือทำอาหารน่ะยายไหมจะนึกถึงคนที่มาทานกับเราว่าชอบแบบไหนหรือไม่ชอบแบบไหนนะคะ แล้วปู่กับย่าจะเป็นคนที่ชอบอาหารทอดๆ ถ้าเป็นอาหารจำพวกนึ่งก็จะไม่ค่อยชอบค่ะ ก็คือประมาณว่ายายไหมน่ะจะไม่ทำอาหารตามใจตัวเองค่ะ จะตามใจแขกที่มามากกว่านะคะ อยากให้คนที่มารู้สึกดีและมีความสุขที่ได้มาค่ะ ต้องบอกว่าผลตรวจเลือดของปู่กับย่านะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ดีกว่าผลตรวจเลือดของยายไหมอีกนะคะ พริกหยวกยัดไส้ก็สุกเรียบร้อยเหมือนกันค่ะ เมนูกุ้งห่มผ้ารับประทานกับน้ำจิ้มหวานนะคะจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูผัดไข่ใส่บวบก็มีค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดเมนูเห็ดผัดเนยค่ะ รับประทานกับขนมปังนะคะ พี่น้องคะอาหารคาวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอาหารหวานนี้คือแบบง่ายๆค่ะยายไหมมีลิ้นจี่กระป๋องนะคะ นี่ค่ะลิ้นจี่กระป๋องนะคะ พี่น้องคะอันนี้ก็คือน้ำลิ้นจี่ค่ะ น้ำลิ้นจี่ผสมน้ำฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลอาหารเอเชียค่ะ จะมีอาหารเอเชียมาวางขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ พี่น้องคะกระป๋องหนึ่งเนี่ยค่ะพี่น้องคะกระป๋องหนึ่งราคาก็ประมาณ80 บาทค่ะ อู้ลูกเบ้อเร่อเลย นี่ของชอบของทุกคนเลยนะคะเนี่ย นำไปแช่ในตู้เย็นค่ะรู้สมัน
Le trottoir.
Attends, attends, j'arrive.
Allez. Oui, voilà. Allez. Allez. อึ๊บนุครูป้า มีเค้กมามีกับคุณแม่ของจารอมเป็นคนเอามานะคะ
Délicieux. C'est très bon.
Ah oui, c'est bon, hein?
Oui, oui.
Ça change un peu, hein?
Ouais. Oh, c'est vrai que c'est bon.
มีน้ำไทย
Tu peux toujours signer leur envoyer, hein?
ไม่ยังไม่เอาให้
โอเค
Tu peux signer leur envoyer, hein?
พูด
Tu peux leur envoyer GMF Assurance, service numérisation, répondre à tes questions.
ไปลูกอ๋อ คุณแม่เขาจะล้อมให้ซองค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ไปเก็บก่อนนะ
เออไปเก็บนะ เก็บดีนะ ไม่ขโมยนะ
Je te donner après. Attends, ça vient, mais.
Ils sont bons.
C'est bon. Tu sais, c'est côté. Hein? Ok, tu sais.
Non, moi, je trouve salé.
C'est bon.
Bon. Jeannot, il parle plus, il parle. Non, mais là. Si vous voulez le silence, vous remplissez son assiette.
Viens. Allez.
Papi.
Allez.
C'est bon, hein?
นี่la sauce. Merci, hein.
Ah, c'est bon.
Voilà.
De manger aussi bien que moi, grâce à ma belle-fille, et je suis très content de le revoir. Merci.
Merci, papi. Voilà.
M'a dit Pascal.
Ouais. Elle connaît ça bien le chapeau.
Bien préparé,
C'est bien.
C'est bien présenté, c'est bien mangé.
Oui, merci, c'est gentil.
Tout ce que j'aime, les frites, les champignons et les
Ah,
c'est vraiment
Moi, je te connais, hein.
excellent.
Si.
Ah, mais c'est bon.
Tu sais qu'il est superbe le
C'est ton téléphone, François?
Ouais.
Je sais pas qui c'est.
J'ai pas eu le temps d'aller voir.
ปาสกาลกินกินกินสิลูกก็กินอะไรกันนะสลัดอ่ะ
Je prends une cuillère de riz.
Non mais c'est abusé là parce que c'est
Merci beaucoup.
Celui-là, c'est ça s'appelle comment là? Si vous voulez goûter. กินไหมลูก
C'est vrai.
อืมอืมให้บลู
Tu veux poivron, tu aimes ça?
Le collège, ils veulent même pas qu'elle aille en général, ça va être compliqué. Et pour l'instant,
Le problème, c'est que je sais pas si c'est le collège qui décide.
Voilà, merci.
C'est le collège qui conseille, et après c'est les parents qui décident.
D'accord.
D'aller au Davinet ou pas. D'aller.
Mais c'est le collège qui décide.
C'est sûr?
C'est dernièrement, il est au collège. Là déjà.
Dernièrement au collège?
Oui, là c'est le collège qui dit qu'ils sont d'accord pour qu'il aille en général. S'ils sont pas d'accord, ils vont prendre rendez-vous avec les parents, ils discutent.
Bon, encore la sauce.
Si les parents sont encore pas d'accord, il y a rendez-vous avec la directrice. Ils disent que t'as pas le niveau d'aller en général. Elle a dit à prof de français quand il y a des classes.
Je vais pas compris.
Tu sais, en pro, il n'y a pas des trucs de médecine et tout.
Le bac, c'est le minimum. C'est pas.
Tu auras petit pain ce soir.
T'as raison.
Elle veut faire kiné.
J'ai les yeux qui pleurent, ça m'énerve. Et tout.
Plein de copains, pour Cyrano, Pradel, tout ça.
T'as pas revu? Plus de nouvelles. Cyrano.
Écoutez, mamie.
Merci,
Avec du pain, mamie.
Gentil. J'aime bien. Et lundi. Elle a toujours du peps, tu sais.
Mais sa mère est morte, c'est ça, son père, je sais pas.
Bah, un mystère. Elle était à l'agonie
บวบผัดไข่
Elle
อร่อยค่ะ
partir en
Catastrophe.
อิ่ม
Et
ปะปี้อิ่ม
donc il s'est rétabli en l'espace de
อิ่มทั้งอาหารทานเล่น
Alors,
อิ่มทั้งอาหารมื้อหลัก
Comment rétabli, j'en reviens pas. Il dit, mais si, il dit.
คุณปู่กำลังจะลุกไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็มีท่านผู้ชมที่แนะนำเข้ามานะคะว่า ให้คุณปู่นั่งเก้าอี้ตรงไอ้บุญเถิงแทนจะได้ใกล้ห้องน้ำค่ะ แล้วให้ไอ้บุญเถิงนะคะ มานั่งแทนที่ปู่ คือเอาจริง ๆนะคะ พี่น้องคะแต่ละที่มีที่มาที่ไปค่ะ ย่ากับปู่อยากแยกกันนั่งค่ะ คือไม่อยากนั่งใกล้กันนะคะ โดยให้คุณแม่คุณจารอมมานั่งระหว่างกลางแทนค่ะแล้วถ้าให้ไอ้บุญเถิงมานั่งแทนที่ปู่ ปู่กับย่าก็นั่งใกล้กันเหมือนเดิมค่ะ แล้วอีกอย่างนั่งแบบนี้ลงตัวสุดๆแล้วนะคะ ไอ้บุญเถิงอยู่หัวโต๊ะก็จะคอยดูแลแม่ย่า ส่วนแม่ย่าก็อยากนั่งตรงข้ามกับหลาน ส่วนหลานก็อยากนั่งระหว่างกลางพ่อกับแม่ค่ะ ส่วนยายไหมนั่งอยู่ตรงนี้ก็สามารถดูแลคุณปู่กับคุณแม่ของจารอมได้อย่างเต็มที่ค่ะ
Ah oui? Elle mange une orange pas amère alors? Ça va. Alors il y en a quatre.
นี่คุณปู่เย็บไป3 เข็มนะคะ
Il m'a recousu, hein.
วันนี้ยายไหมจะตัดผมให้ปู่ค่ะ
Sa mère, de ces deux,
นี่ต้องระวังแผลคุณปู่นะคะ
Sa fille qui a
กำลังแห้ง หูคุณปู่ดำๆเหมือนช้ำเลือดเลยค่ะ ปู่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะพี่น้องคะเหมือนช้ำ
Les extérieurs, déjà, ils interrogent le
Ah oui, fais voir, c'est bien, hein. Ah oui. Oui.
ตัวนี้ละบะ
Ah oui. Bon, moi, je peux respirer très bien, mec. Très bien.
Voilà.
Ouais. C'est très bien. Très bien, mec.
ต่อไปเป็นคิวของคุณแม่ของจารอมค่ะ ด้วยความที่ยายไหมเห็นผมของท่านยาวจะลำบากในการรักษาทำความสะอาด ก็เลยถามท่านว่าอยากจะตัดผมไหมคะ สามารถตัดได้นะ คุณแม่ของจารอมก็เลยบอกว่ากำลังอยากตัดพอดีเลยค่ะ พี่น้องคะตัดผมออกมาแล้วนะคะ คุณแม่ของจารอมเหมือนสาวอายุ 40 ต้นๆเลยค่ะ ส่วนหัวของแม่ย่าเอาไว้ครั้งหน้านะคะ เพราะวันนี้ยายไหมมีธุระจะต้องทำต่อค่ะ ค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมและเป็นกำลังใจ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ว่าอันนี้ปะปี คุณแม่ก็จะรอ